สวัสดีครับ แฟนคลับของมังกร เมรัยทุกท่านนะครับ งวดนี้เห็นทีจะต้องจัดหนักจัดเต็มเป็นพิเศษ เพราะว่าถือเป็นโอกาสดี เพราะมีผู้คน มีจิตเป็นกุศลจำนวนมากเลยนะครับ ได้ร่วมทำบุญครั้งใหญ่กับมังกร เมรัย มหาบารมีบุญในคราวนี้ คง ส่งผลบางอย่าง เพื่อพิสูจน์ว่า คิดดีทำดี ต้องได้ดีอย่างแน่นอน เรามาดูนะครับ หลักร้อยมังกร เมรัย นะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมายังไม่เคยนำมาเสนอกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสดี คิดว่า น่าจะเป็น โชคก้อนใหญ่ สำหรับทุกคน เรามาดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเนี่ย เลขทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่10ตัวเลข10ตัวเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเลขคู่กับเลขคี่ นะครับ ทีนี้หลักร้อยชุดนี้นี่นะครับเราก็จะมีแยกโซนของเลข นะก็เลยแยกตระกูลคู่ตระกูลคี่ออกมาก่อน วิธีทำเดี๋ยวในท้ายๆก็จะบอกว่าวิธีการแยกตระกูลคู่ตระกูลคี่นั้นนะ เรามีวิธีการอย่างไร เนี่ยเรามาดูสถิตินะครับสถิติ ที่เห็นเนี่ยบรรทัดล่างนี่นะครับ80246เนี่ยคือในงวดนี้คำนวณออกมาแล้วเนี่ย มันฟ้องว่าหลักร้อยเนี่ย ควรจะออกหวยตระกูลคู่ ก็คือมี80246 <coughs> ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ เราก็จะต้องมีนะครับเราก็ต้องมีหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยเดินดีนะครับ เอามาเทียบ ก็ดูบรรทัดบน นะครับ สูตรหลักร้อยที่ผมไปค้น สูตรเก่าๆดูก็จะเห็นสูตรนี้แหละครับที่ว่ามันเดินแบบธรรมชาติดี เดินเรียง แบบธรรมชาติ0 1 2 3 4 5อะไรนี่ไปเลย เพราะว่าเมื่อเรามาเทียบกับตรงนี้แล้วเนี่ยครับสูตรเดินธรรมชาติลักษณะอย่างนี้เนี่ย4ตัวเนี่ย เมื่อมาเทียบกับหวยตระกูลคู่ตระกูลคี่แล้วเนี่ยครับมันก็จะเหลืองวดละ2ตัว2ตัวถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะใช้เล่นได้เลย งวดนี้9012ครับ ก็ไปกระทบกับตระกูลคู่คี่ก็จะได้เลข0กับเพียง0กับ2เท่านั้นครับ เด่น0กับ2ผลที่ออกคือ0 0 4ก็ได้หลักร้อยไปชนเลข0ก็ออกตาม ตำรา <coughs> พองวดต่อมานะครับเราก็คำนวณคู่คี่ออกมาก่อน งวดนี้ออกมาเลข46802เนี่ยคือคำนวณมันคำนวณได้อย่างนี้ ตระกูลคู่ ทีนี้เราไปดูสูตรเด่นหลักร้อยครับตระกูล4ตัว งวดนี้ได้6 7 8 9พอ6 7 8 9ปุ๊บเนี่ยไปกระทบกับตระกูลคู่เนี่ยคู่คี่เนี่ย คือข้างล่างเนี่ย มันไปชนเลข6กับเลข8นะ6กับ8หวยออก6 8 4เอ๊ะสองตัวเนี่ยมันชนเนี่ยมันออกสองตัวบ่อยนะคือมันมีตัวไออีกตัวหนึ่งมันไปอยู่บังคับ10หน่วยนะดูดีๆ เดี๋ยวในตอนท้ายๆเนี่ยผมจะบอกว่าไอ เลขคู่เลขคี่เนี่ยมันมากันยังไง นะครับ เนี่ยอย่างงวดต่อมาก็ทำได้2 4 6 8 0บรรทัดบน4ตัวนั้นเด่น6 7 8 9มันก็ไปชน6กับ8 6กับ8ก็ถือว่า อย่างน้อยนะครับเอา คือเลข3ตัวเนี่ย เราไม่ได้คิดหวังว่าเราจะต้องถูกหวย3ตัวทุกงวดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมเอาตำราดีๆเอาคู่มือดีๆมาให้ใช้กันนะเอามาให้ชมกันนี่นะครับ เวลาเราไปใช้จริงอ่ะไม่ต้องไปหวังว่ามันถูกมาเป็นสิบงวดโอ้โหถ้าถูกหวย3ตัวสัก10งวด ติดๆเนี่ย <laughs> เจ้ามือที่ไหนมันจะรอรับเราขนาดนั้นจริงไหมครับ ก็หวังว่าเอาไปเล่นแล้วงวด2งวดถูก3ตัวตรงๆสักงวดหนึ่ง ครับเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเล่นแล้วมันได้เงินนะ3ตัวเนี่ยมันไม่ธรรมดา เขาว่าเขาจ่ายดีจ่ายหลายตังค์เหมือนกัน งวดนี้ก็6กับ8ก็ออกเลข6นะก็มีไล่มาเรื่อยๆเห็นไหมครับ มันชน2ตัวชน1กับ3เนี่ย ออก102อย่างเงี้ย ก็ได้หลักร้อยเลข1ชน7กับ9อย่างนี้เนี่ยได้หลักร้อยเลข9มีตัวแจมเลข7นะครับ นั่นแหละ เนี่ยก็เดินมาตลอดนะครับ2ตัว2ตัวมาตัว2ตัวมาตัว คือคิดว่างวดนี้เนี่ยอย่างไรเสียนี่ เนี่ยจะต้องได้ชิม3ตัวกันดูสักตั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เราพร้อมอ่ะ คือเราพร้อมหลายๆด้านเลย ที่ว่าพร้อมหลายๆด้านเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมได้เชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญกัน นะครับคิดว่าได้เมื่อได้ทำบุญกันไปแล้วเนี่ย บุญคงจะหนุนนะครับ เสริมส่งให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของพวกนี้นะครับ คือบนถนนสายนี้เนี่ย จะสำเร็จได้เนี่ย มันก็จะมี นะครับ มันก็จะมีการ เตรียมการเป็นอย่างดี การเตรียมการที่ผมว่าเนี่ยนะครับมันจะมีอย่างอันดับแรกเนี่ย คืออุปกรณ์เครื่องมือ อุปกรณ์เครื่องมือที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีการหรือแนวทางการหาเลขเด่นต่างๆนะครับ นะคือตอนนี้เราก็มีพร้อมแล้วครับเรามีพร้อมแล้ว แล้วก็ต้องมีอีกอย่างมาประกอบนะอีกอย่างก็คือเรานะครับเราต้องมีบุญหนุนนำด้วยครับ ต้องมีบุญหนุนนำด้วยเขาเรียกว่าเก่งบวกเก่ง เนี่ยอย่างเงี้ยสู้ได้แน่นอนครับสู้ได้แน่นอน ทีนี้เรามาดูเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยในงวดนี้นะครับเนี่ยงวดนี้อะไรเอาชน1กับ9ออก116งวดต่อมาชน4กับ6ออก453แล้วก็6กับ8ออก863นะ งวดที่แล้วชน5กับ7ก็785เนี่ยครับมันมี5มี7แต่ว่าหลักร้อยเนี่ย แล้วงวดนี้แหละครับ ทีนี้จะให้ดูที่มาก่อนนะที่มาก็ ดูตรงนี้เลย ผลหวยนะครับที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยสำคัญมาก คือเวลาออกมาถ้าเราไปดูไปเปิดดูในเว็บของกองสลากนะ อาจจะคำนวณไม่ตรงกับของผม บางคนบอกอ้าวอาจารย์กองสลากเนี่ยไม่ตรงกับของอาจารย์เนี่ย มันจะชัวร์ว่าบอก คือกองสลากเนี่ยเขาไปเรียงเลขใหม่ ผมคำนวณเนี่ยผมจะเอา เขาเรียกอะไร ลำดับ นะครับลำดับที่ออกจริงนะครับมาคำนวณ นะครับคืออย่างนี้ อย่างรางวัลที่1ออกมานะครับเราก็ตั้งก่อน แล้วก็2ตัวล่าง3ตัวเนี่ยมันจะมี3ตัวหน้านะกับ3ตัวหลัง ที่ว่าของผมกับกองสลากจะไม่ค่อยตรงกันก็เพราะว่า3ตัวหน้าเนี่ยออกครั้งที่1อะไรก็ต้องดูจากรายการออกสดเลย นะรายการออกสด มีครั้ง1และครั้ง2เนี่ยถ้าเราไปเปิดในเว็บกองสลาก มันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เขาจะตั้ง020ก่อนแล้วก็057เขาจะมาวางไว้ข้างหลังเพราะอะไร เขาจะเอาเรียงจำนวนตัวเลขเนี่ยที่ว่าน้อยเนี่ยไว้ข้างหน้าจำนวนมากเนี่ยจะไว้ข้างหลัง มันก็เลยจะทำให้มันเพี้ยนไปการคำนวณก็อาจจะ ผิดแปลกไปจากผม ก็ บอกเล่าให้เข้าใจตรงนี้ก่อน ต้องเอาจากที่ออกจริงเลยนะครับ ออกครั้งที่1นะเขาประกาศมา057ออกครั้งที่2 020แล้วก็ เลขท้าย3ตัว2ครั้ง ครั้งที่1ก็500ครั้งที่2ก็709วิธีที่จะมองว่าหลักร้อยเนี่ย มันจะ เด่นเลขคู่หรือเด่นเลขคี่ ดูที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ ตีกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้เนี่ย ก็คือมันจะมีรางวัลที่1เราใช้หลักแสนกับหลักหมื่น เลขหน้า3ตัว ผมใช้10หน่วยของ ครั้งแรก แล้วก็เลขท้าย3ตัวผมก็ใช้10หน่วยที่ออกครั้งแรก เราทำยังไงครับ เอามารวมกัน3บวก9เป็น12ตั้งเลข2อันนี้เอามารวมกัน5กับ7เป็น12ก็ตั้งเลข2แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันรวมกันเป็นเลข0ก็ตั้งเลข0ผลรวมเนี่ยผลรวมครับเอามาบวกกันเลย2บวก2บวก0เท่ากับ4 4นี่ถือว่าเป็นเลขคู่แล้ว ทีนี้ตระกูลคู่ตระกูลเดียวกันของมันตระกูลของเดียวกันของมันก็คือมี6 8 0 2หรือหลักการง่ายๆก็คือว่าบวกไปทีละ2แต้ม2แต้ม2แต้มนั่นแหละครับ2ถ้าบวกอีก2มันก็จะเป็น4เนี่ยมันก็จะมาเวียนมาประจบครบของมันแค่นั้นเอง นะหลักง่ายๆนะครับก็เรียกว่า จะรู้ได้อย่างไรล่ะอาจารย์ว่าหวยมันจะเด่นเลขคู่หรือเด่นเลขคี่ นะครับหลักความน่าจะเป็น ไม่ใช่ว่า 100% แต่ว่าความน่าจะเป็นมีโอกาสมากกว่า 50% ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู แล้วสถิติที่ทุกคนได้เห็นก็จะเห็นว่าเนี่ย งวดที่17ผมทำสถิติให้ดูเนี่ย17 ครั้งเนี่ย นะครับ ครั้งนี้ยังไม่ผลยังไม่มา16 ครั้งเนี่ย ก็จะเห็นว่า พอเราทำได้เลขคู่มันก็ออกเลขคู่จริงๆ ทำได้เลขคี่ก็ออกเลขคี่จริงๆนี่นะครับ แล้วเวลาเราเอาไปใช้เล่นนะครับใน16 ครั้งเนี่ย16 17 ครั้งเนี่ยมันเข้ามาตลอด มันเข้ามาตลอดติดๆนะครับ แล้วทำไง เวลาเราไปใช้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องถูกทั้ง17งวดหรอกครับ16 งวด16 งวด ถูกแค่8-9 งวด ครึ่งต่อครึ่งอย่างเงี้ย ถูก3ตัวตรงนะครับเพราะอันนี้หลักร้อยครับ สำหรับ10หน่วยนั้นเนี่ยกลับไปดูตรงคลิปเก่านะผมได้สอนผมได้ชี้แนวทางไปหมดแล้วนะครับว่าหลัก10นั้นทำอย่างไรหลักหน่วยนั้นทำอย่างไรนะก็คือจะไม่เอามาพูดซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเอาวันนี้มาเติมเต็มในงวดพิเศษในกรณีเฉพาะงวดนี้นะครับ เติมเต็มเพื่อที่จะหวังผล3ตัวตรงกันในงวดนี้เลยล่ะ นะครับไม่ขอหวังงวดไหนครับมันเป็นโอกาสแล้วมันเป็นโอกาส นะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับ เนี่ยสำหรับเลข4ตัวนี้นะครับ เลขตำแหน่ง4ตัวนี้ถ้าใครอยากได้วิธีคิดอะไรเนี่ยนะก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดี สิ่งเหล่านี้นี่นะครับ มันควรจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ของผู้มีจิตเป็นกุศล ที่ได้ร่วมสละทรัพย์นะครับส่วนตัว เพื่อ สมทบทุน กองพระป่าสามัคคีร่วมกันกับผมมังกร เมรัยเนี่ยนะครับ ซึ่ง บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยผมมีความเชื่อว่า มันเป็นเหตุแห่งโชคลาภ ที่หลายๆคนอาจจะได้เคยสัมผัสกันอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำหรับท่านที่มี ความหวังอยากมีโชคมีลาภนะครับ ผมจึงขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนให้ท่าน มาทำบุญร่วมกัน นะครับมีวาสนาได้มารู้จักกัน เพื่อเป็น บารมีบุญหนุนดวงให้ท่านประสบแต่เรื่องดีงามนะครับ ในการทำบุญนั้นจะ ช่วยทำให้เราเนี่ยอันดับแรกเลยคือมีจิตใจที่สงบนิ่งนะครับ แล้วก็ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วนะครับโชคลาภมันก็จะเกิดขึ้นเองแบบปาฏิหาริย์นั่นแหละฮะ ก็ถือโอกาสนี้ครับเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมเป็น เจ้าภาพในงานบุญ ทอดพระป่า สามัคคีร่วมกันนะครับ ก็ สามารถนะครับบริจาคนะครับบริจาค เงินทำบุญได้นะครับ ขับตามเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับ ร่วมบริจาคเข้ามาที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต นะครับ เลขบัญชีบุญนะครับเลขบัญชีบุญ 015-1-31572-0 ชื่อบัญชีนะครับ ธนากร ลิมสิริ ผมเปิดบัญชีนี้ไว้เป็นบัญชีบุญโดยตรงนะครับ แล้วก็ในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับมันคือในมันไม่ว่าจะเป็นออกพรรษางานกฐิน หรือว่า ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยเป็นงานพระป่า <coughs> ก็จะมีคิวนะครับคือผมไม่ได้ทำที่เดียว ก็จะมีอย่างที่ผ่านมานั้นก็คือได้ไป ทำกฐินนี่ผมทำหลายปีเลย เพราะว่าใช้งบประมาณเยอะสร้างโบสถ์ครับสร้างโบสถ์ แต่ยังไม่แล้วเสร็จแหละครับเพราะว่าใช้งบประมาณสูงมาก ตรงนั้นก็68 ล้านนะครับ68 ล้าน ผมทำมาหลายปี ปีหนึ่งก็ ได้เงินเข้าไปช่วย ทางวัดก็ล้านกว่าบาท แต่ทีนี้ว่า ปีหนึ่งก็ได้ล้านกว่าบาทอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมอายุบวกลบคูณหารแล้วโอ้โหใช้งบ68ล้าน เว้ยเราต้องหาอีก60ปีเชียวเหรอเนี่ย ถ้า60ปีปุ๊บโอ้โหเราจะอยู่ถึงไหม ทีนี้ก็ทำนะเราทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับแล้วก็คือเดี๋ยวก็จะมีคนรุ่นหลังเขาก็ทำต่อกันไปหรืออาจจะมีผู้ใจบุญถ้ามีเงินอะไรมากหน่อยอาจจะมีการบริจาคอะไรมาก็ว่ากันไป ก็ ในปีนี้ผมก็หันมาทางวัดนะครับวัดตามชนบท ที่ทุรกันดารนะครับเป็นที่คือไม่เจริญ แล้วก็ยังขาดปัจจัยอีกเยอะมากมายนะครับ ก็ อยากจะช่วยตรงนี้นะครับอยากจะช่วยตรงนี้ ทีนี้ในงวดนี้ผมเตรียมการ ไว้หลายอย่างเลย เนี่ยจะให้ดู มันจะมีเลขเด่นนะครับ เลขเด่น10หน่วย นะครับ ผมมีเลขเด่น10หน่วยที่ว่าแต่ละสูตรก็ไม่ค่อยดีนักนะครับมันก็จะมีผิดบ้างมันมีถูกมีผิดนั่นแหละครับ แต่ก็เนี่ยมันจะมีสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5มันก็จะมีผิดบ้าง นะครับแต่ละสูตรมันก็จะมีตำหนิของมัน แต่ว่าถ้าเรารู้จักใช้นะครับสูตรพวกนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยผมงวดนี้เนี่ยผมเอามา วิเคราะห์ร่วมกับ โครงสร้างที่เคยนำเสนอในคลิปก่อนไปแล้วนะครับ มาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะต้องการที่จะกระชับตัวเลขให้มันน้อยลงนะครับให้มันน้อยลง แล้วใน6สูตรนี่นะครับ เนี่ยถ้าเรานะครับถ้าเราเอามารวมกันมามัดรวมกัน แล้วเอากำลังของมันเนี่ยนะกำลังคือว่าทั้งหมดที่ใช้เนี่ย6สูตรเนี่ย6สูตรก่อนนี่บังคับ10หน่วยนะครับเนี่ย บังคับ10หน่วยนะครับ แล้วถ้าเราใช้ทั้ง6สูตรเนี่ย มารวมกัน มันอาจจะมีตัวงวดนั้นมันผิดแต่มันก็จะมีสูตรอื่นที่มันถูกมันก็จะช่วย ดึงกัน พอเรามาทำแล้วเนี่ยผลมันก็จะเป็นอยู่แบบข้างๆที่เห็นนี่แหละครับเห็นไหมฮะ เนี่ยตลอด หลายงวดหลายงวดครับหลายงวดเนี่ยสถิตินะครับ ผมจะใช้กำลังเด่นของมันก็คือจะใช้ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าจะมองเห็นว่าข้างหน้าเลข4ตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งหรือบางทีออก2ตัวเลย เนี่ยเมื่อเรามาใช้รวมกันแล้วมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วมันทำให้ตัวเลขของเราเนี่ย มันกระชับขึ้น แล้วก็คือการ การที่จะตัดสินใจเนี่ย มันมีความเชื่อมั่นสูง นะครับเพราะว่าสถิติเนี่ยที่เราทำไว้แต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย มันได้เด่น8 5 7 0อันนี้เฉพาะ10หน่วยเท่านั้นนะครับหวยออก785อย่างเงี้ยมันเข้า2ตัวเลย งวดก่อน0367อย่างเงี้ยหวยออกมา863เนี่ยมันเข้าทั้ง6ทั้ง3นะครับ แล้วก็งวดที่จะออกเนี่ยงวดที่จะถึงนี่เนี่ย นี่ครับ0213 0213 10หน่วยครับ10หน่วย แล้วทำไงล่ะครับ เราสามารถเอาไปกระชับ นะครับ ได้เตรียมการไว้แล้วครับ ได้เตรียมการไว้แล้ว นะครับ ก็ จะให้นะครับก็จะมีการสรุป หลังจากนะครับ ตัวเลขเนี่ยนะครับหลังจากที่วันที่14นะครับผมนำปัจจัยของแต่ละท่านเนี่ย ที่บริจาคนะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับ ถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ให้ทางพระภิกษุสงฆ์ทำพิธี นะครับแล้วก็ ให้เทวดาได้รับรู้นะครับว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์นั่นนะ เรา ได้เข้าวัดแล้ว นะครับในวันที่14แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเทวดาได้รู้แล้วว่าเฮ้ยเราทำบุญเนี่ยเราได้ร่วมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ นะมหาบารมีบุญครั้งนี้เนี่ย จะส่งผลอะไร จะตอบแทนเรา แบบไหน นะครับ บุญจะถึงกัน ในงวดนี้หรือไม่นะครับ ก็รอผลกันนะครับ ทำไมผมมีความเชื่อว่า ทำบุญแล้ว ผลบุญจะส่งผลมาให้เราจริง หลวงพ่อโตนะครับ เคยเทศนาเอาไว้นะครับ หลวงพ่อโตเคยเทศเอาไว้นะพระพุทธจารย์โตเรานี่แหละครับ ท่านก็เทศเอาไว้ว่า บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมี ของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัวเนี่ย เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้า จบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ นะครับ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้ จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า ขณะนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราก็พร้อม นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราก็พร้อม วิธีการแนวทางการหาเลขต่างๆนะครับ เนี่ยผมเอามาให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับที่มาที่ไปของมัน นะครับคือความเชื่อความศรัทธานะครับ มันจะขึ้นอยู่ในหลักของเหตุและผล นะครับ ที่ผมต้องเอามาให้ทุกคนได้ชมก็เพราะอะไรให้รู้จักที่มาที่ไปของมัน นะด้วยเหตุด้วยผลว่ามันมาอย่างนี้แล้วหวยมันผลมันออกมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็คือต้องพิสูจน์ได้ด้วยมันออกมาจริงไหมก็ดู มันเป็นอย่างนี้ นะครับนี่คือการที่จะเชื่ออะไรสักอย่างกันขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเหตุด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันพิสูจน์ไม่ได้นะ นั่นเขาเรียกว่าเชื่อแบบงมงายคืองมงายมันพิสูจน์ไม่ได้เลยฮะ ขูดต้นไม้ไหว้ต้นโพนะที่ผมว่านะครับ ไปขูดกันตั้ง ไม่รู้ กี่คนขูด100 คนกันแล้วต้นไม้ต้นเดียวกัน แต่เลขได้ไม่เหมือนกันหรอกครับ และพิสูจน์ได้ไหมล่ะครับว่าต้นตะเคียนเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ย นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้เลขแม่นจริงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ท้าทายในเรื่อง เล่นลับอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าคือ ผมเนี่ย ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆที่ผมยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีใจรักกับเรื่องการคิดคำนวณตัวเลขเนี่ยเพราะว่าผมได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่า มันมาอย่างนี้แล้วเมื่อเราเอามาใช้งานปุ๊บ นะครับมันเป็น ถ้าพูดไปนะย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจหลักของผมเลยแหละครับ นะครับเล่นเป็นอาชีพเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้งบได้อะไรมาทำมาขยายเป็นธุรกิจอย่างอื่นไปหลากหลายนะครับ ก็คือมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับเริ่มต้นจาก หวยนะครับเริ่มต้นจากหวย เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือพวกอะไรเนี่ยเรื่องสูตรเรื่องอะไรเราก็พร้อมแล้ว นะครับ แล้วยิ่งนะทุกคนเนี่ย ได้สร้างบุญ สร้างกุศล ขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าครบองค์ประกอบแล้วครับ เก่งมีแล้วครับเฮงก็คือบุญที่เรากำลังช่วยกันทำนี่แหละครับ ก็ นะครับบริจาคกันเข้ามาแล้วก็ยังตัว สูตรนะครับ ยังเรื่องใครที่อยากจะรู้นะครับสูตร หลักร้อยครับที่มาของเลข4ตัวนี้ครับ ถ้าใครทำบุญนะครับระดับประธานนะ ระดับประธานคือตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปครับ ผมจะบอกสูตรให้เลยครับ บางคนบอกอาจารย์ ทำบุญมีการบังคับด้วยเหรอครับ คือ มีฮะมี ถ้าเป็นงานบุญกฐินบุญพระป่าพวกอะไรนี่นะครับ เคยเห็นไหมครับว่ากรรมการ เป็นกรรมการแต่กรรมการส่วนใหญ่แล้ว100 200เนี่ยไม่ค่อยได้อะไรเลยครับ วัดไม่ค่อยเตรียมอะไรไว้ให้เรา นะครับไม่ค่อยได้เตรียมของชำร่วยอะไรไว้ให้เรา แต่ถ้าระดับรองประธาน500อะไรเงี้ยจะมีอย่าง500อาจจะมี พระ ติดหน้ารถอะไรไว้บ้างนะครับ แต่ถ้าระดับประธานอ๋อเป็น ประธานนี้ก็ จะได้พระองค์ใหญ่หน่อยเป็นพระบูชา นะครับเป็นพระบูชา อันนี้ก็เหมือนกันครับเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นการซื้อขายพวกอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเชิญชวนให้ทุกคนทำ มันเป็นเรื่อง ทุกท่านได้ ผม ไม่ใช่เป็นคนได้ บุญใครทำคนนั้นก็ได้ครับ ก็ได้บุญไป แล้วก็ ตำรานี้ผมก็ ต้องให้ด้วยครับให้ เพื่อที่จะ เมื่อทำบุญแล้วก็อยากจะ ได้สิ่งเหล่านี้ไปครับได้สิ่งเหล่านี้ไป นะครับก็เวลาไปทำ ผมก็จะประคองนะ ผมก็จะช่วยประคองด้วยประคอง ใน การสรุปเลขแต่ละงวดให้นะครับ ก็คืออยากจะให้ ร่วมทำบุญกันแล้วก็ให้มีแต่ความโชคดีกันอยู่บ่อยๆเรื่อยๆไปนะครับ ก็ อันนี้หลักร้อยมังกร เมรัยปลุกเสกเรียบร้อยครับใช้ได้ผลแน่นอน เอาไปใช้แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสถูก3ตัวตรงๆได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ถูกทุกงวดแต่ถูกบ่อยแน่นอน นะครับ เนี่ยเล่นตามนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องขออำลากัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงช่วยปกป้องคุ้มครอง ทุกๆท่านนะครับ ให้ปลอดจากโรคปลอดจากโศกปลอดจากทุกข์ นะครับ ให้จงมีแต่ความสุข นะครับความสุขความเจริญ ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ